ภูมิธรรม ยัน เจ๋งดอกจิก ให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินรัฐบาลไม่แทรกแซง ภูมิธรรม รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยันปม เจ๋งดอกจิก ยศวริศชุกล่อมให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินยันรัฐบาลไม่มีการให้ใครเข้าแทรกแซงไม่เกี่ยวกับพรรคร่วมชี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลให้ดำเนินการไปตามกฎหมาย เมื่อเวลา 15:25 น.วันที่ 27 มกราคม ที่ทำการไปรษณีย์กลางบางรัก นายภูมิธรรม เวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวนายยศวริศชุกล่อมหรือเจ๋งดอกจิก สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช.ที่ถูกหมายจับมีส่วนร่วมเรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าวว่า ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมดำเนินการไปตามหน้าที่ส่วนรัฐบาลสนับสนุนให้มีการปราบปรามการทุจริตอยู่แล้วเพราะเรื่องนี้เป็นปัญหาที่กระทบกระเทือนกับการทำงานของหน่วยราชการต่างๆจึงต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นและอยากให้ระบาด บ่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินหายไปให้มากที่สุดเพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถขับเคลื่อนได้ขอย้ำว่ากระบวนการยุติธรรมให้ขับเคลื่อนไปเมื่อไปถึงตรงไหนและสรุปออกมาเป็นอย่างไรก็ให้รับผิดชอบไปตามกระบวนการยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีการให้ใครเข้ามาแทรกแซง ผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องการแต่งตั้งบุคคลเข้ามาเป็นข้าราชการการเมืองต้องระมัดระวังและตรวจสอบมากขึ้นหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าโดยปกติมีการตรวจสอบอยู่แล้ว ในทุกตำแหน่งแต่ยอมรับว่ามีบางส่วนอาจจะตรวจสอบยากแต่ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำการตรวจสอบถ้าพบว่ามีปัญหาก็ต้องจัดการและที่ผ่านมาการตรวจสอบพฤติกรรมบางคนที่เข้ามาแล้วอาจไม่เห็นอะไรแต่ถ้าดำเนินการผิดพลาดก็ต้องดำเนินการ เมื่อถามถึงข้อสังเกตว่าข้อร้องเรียนอาจจะมีมูลจึงนำไปสู่การร้องเรียนหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่า ยังไม่อยากให้สรุปว่ามีมูลหรือไม่มีมูลและก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องปรักปรำหรือไม่ปรักปรำถ้าพบว่ามีปัญหาก็จัดการทันทีวันนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามเรื่องแบบนี้ไม่อยากให้มีการคาดการณ์อยากให้นำข้อเท็จจริงไปตรวจสอบทุกฝ่ายจะต้องทำตรงนี้ให้ชัดเจนและดำเนินการไปตามกฎหมายและขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม ผู้สื่อข่าวถามว่าจะเป็นปัญหาพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องพรรคร่วมตรงนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลใครมีปัญหาอะไรก็ต้องดำเนินการไม่ว่าจะเป็นคนของพรรคการเมืองใดทั้งพรรครัฐบาลหรือว่าพรรคฝ่ายค้านและที่ผ่านมาก็มีทั้งสองฝ่ายผิดกฎหมายหลายแบบก็ให้ดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสินใครทำผิดกระบวนการยุติธรรมก็ไม่ปล่อยไว้